มาดูเช้านี้นะครับ เช้าวันหยุด อันนี้ไม่ไปไหนเลยนะกำลังเคลื่อนตัวอยู่ข้างล่างนะครับ อาจจะรอสัญญาณเสียงครับ ถ้ามีเสียงเคาะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละนะครับ เคลื่อนแล้วครับ นี้แสงไม่สว่างนะครับ ถ้าแสงสว่างวันนี้จะชัด อันนี้ให้น้อยครับ โยนให้นิดหน่อย พอให้เขาได้ หาครับหา นะฮะ ดูนะครับการหมุนทวนเข็มนาฬิกา นะฮะค่อนข้างจะเกิดบ่อยกว่าการหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับดูนะครับเวลาเขาวนนะครับเห็นไหมฮะ คนอาจจะบอกว่าอ๋อมันใกล้ฝั่งเอาไม่ครับถ้าเขาเลือกได้เขาจะพยายามวนทวนเข็มนาฬิกา ขยับเคาะให้เขาขยับมากขึ้น อันนี้แกล้งนะครับเนี่ย ปลาก็ ขนาดสิบห้าเซน กับถึงยี่สิบเซน ในนี้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ตัวครับ เป็นปลาจากตระกูลที่ไว้ใจได้นะครับ ว่าโตแน่นอน ไม่ใช่ว่าผมเอามา ประเภทว่าขอให้เป็นปลาคาร์ฟอะไรก็ได้ไม่ใช่นะครับ ปลาคาร์ฟนี้เราการันตีสายพันธุ์ นะฮะเป็นปลาที่การันตีสายพันธุ์เป็นการการันตีการประกวด เพราะว่า เป้าหมายในในการเลี้ยงก็คือว่าทำยังไงเราจะได้สระ เรามีสระประมาณขนาดนี้ ทำยังไงเราจะสร้างมูลค่า นะฮะของปลาที่เราเลี้ยง นะครับ มากกว่าการเลี้ยงปลาดุกปลานิล นะฮะเราได้ความสวยงามได้ความเพลิดเพลินแล้วก็ ทำในให้ทำยังไงให้มีมูลค่ามากขึ้น ถ้าผมเลี้ยงได้ไซส์ตั้งแต่สามสิบ ถึงหกสิบเซนนะครับ ราคามันก็ พันขึ้นได้อยู่แล้วนะครับพันสองพันได้อยู่แล้วถ้าพ่อแม่มันโต สามพันห้าพันขึ้นอยู่กับสภาพความชอบสี ของผู้ผู้เลี้ยงหรือผู้สนใจนะครับ ซึ่งถึงตอนนั้นนะครับ ต่อให้เราเหลือปลาครึ่งหนึ่งนะครับ มันก็คุ้มสำหรับบ่อขนาดนี้นะครับแล้วก็เราใช้เวลาแค่นี้ นะครับในการดูแล นะฮะก็ ลองให้ประมาณนี้แสดงว่าถ้าอืดๆนิดหน่อยก็นะฮะปล่อยให้เขากินไปนะครับ ก็แสดงว่าน่าจะเพียงพอสำหรับมื้อนี้นะครับ บางตัวนี้ผมมองแล้วฮะมีความใกล้เคียง เกือบ เกือบยี่สิบห้าเซนแล้วนะครับ ปลาชุดนี้ เอามาเมื่อประมาณเดือน ปลายมกราครับ เป็นปลากลุ่มเดียวกันกับในบ่อบ่อปูนที่ผมมีนะครับ ปลาทั้งหมดที่ผมมีคือปลามาจากที่เดียวกันทั้งหมดนะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าเขา กินเริ่มน้อยลงเขาก็จะ เริ่มรุมกันแล้วครับ อาหารผมใช้เม็ดขนาดกลางนะครับกับขนาดเล็กยังใช้ขนาดเล็กกับขนาดขนาดกลางอยู่ สังเกตนะฮะเขาชอบอยู่กันเป็นฝูงครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ เลี้ยงมือใหม่นะครับในบ่อดิน แล้วก็ศึกษาเรียนรู้มา ระยะหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจที่จะ ลงปลาในบ่อดินเพื่อจะทดลองดูนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นที่ต้องการของตลาดแล้วก็สามารถทำได้ มันก็น่าสนใจนะครับเพราะว่า เรามีแหล่งน้ำอยู่แล้วน้ำที่นี่นะครับส่วนนี้ผมมีน้ำเป็นน้ำบาดาลลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ อีกครึ่งหนึ่งก็เป็นน้ำมาจากแหล่งน้ำธรรมชาติ มาจากห้วยครับ เริ่มหมดแล้วครับเริ่ม เรียกว่าตะเวนแล้วครับเลาะแล้วครับ เพื่อหาส่วนที่เหลือ ดังนั้นการที่ก่อนจะลงเนี่ยนะฮะลงและลงทุนเนี่ยบางทีมันก็ต้องมามองว่า ปลาปลาสายพันธุ์แหล่งที่มาพ่อแม่มันเป็นยังไงครับ อันนั้นสำคัญมากเพราะว่าไม่งั้นเราจะเสียอาหารไปเฉยๆนะครับแล้วตัวพอสุดท้ายสองปีสามปีก็คงได้แค่หนึ่งฟุตแล้วก็นิ่ง ในบ่อปูนผมอะฮะ เอ่อเรามาปลายเดือนธันวา นะครับยี่สิบสองธันวา นะครับตอนนี้มันสี่สิบเซนจะขยับจะสี่สิบเซนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันการันตีได้ว่ามันโตแน่นอนเพราะพ่อแม่เขาโต นะครับ เนี่ย ความดุในการกินเนี่ย ถามว่ามีเท่าไหร่ครับ มีเท่าไหร่ถึงจะพอ นะดูครับ อ่าเราให้ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับนี่รอบสองที่เราเออลอง ลงไปอีกทีหนึ่งสินะครับ ฟังเสียงการกินนะครับ อ่าถามว่าคนเลี้ยงมีความสุขไหมมีความสุขครับเวลาที่ปลามันกินได้เพราะว่าไม่งั้น ถ้าเราหว่านลงไปแล้วมันซึมมันไม่ยอมกินอาหารนั่นแหละครับเป็น จุดที่เราน่ากังวลมากว่าน้ำมันมีปัญหาไหมนะครับสุขภาพปลามีปัญหาไหมนะครับ แต่ถ้าหว่านลงไปแล้วเขา แย่งกันและโฉบนะเหมือนบ่อปูนของผมอะฮะ พอวางลงเนี่ยแค่ให้เห็นเราคนเดินไปเนี่ยโอ้โหวิ่งลอยมาแบบ นะกลัวอย่างเดียวฮะกลัวเขาเบรกไม่ทันแล้วชะลอไม่ไม่ทันแล้วก็ชนกำแพงเพราะมันก็มีเคยมีนะครับชนกำแพงแล้วตายครับ เพราะว่าการที่เขาแย่งกันมาแล้วก็ตัวข้างหน้านะฮะชะลอแล้วแต่ตัวข้างหลังชะลอไม่ทันนะครับ ก็จะมีการอัดกันเข้าไปที่กำแพงของปูนนะครับ เนี่ย ตัวนี้ปลานี่มีอยู่สองรุ่นนะครับที่ลง เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ลงอีกรุ่นหนึ่งไปเติมลงนะครับ เนี่ยฮะ ถ้าเป็นท่านได้เลี้ยงนะครับ คือเขาตอบสนองต่อคนดีมากนะฮะ สามารถเข้าใกล้คนเข้าใกล้เด็กแล้วก็เล่นกับเขาได้ดีนะครับดูครับเป็นสายเลยครับ ว่างๆไม่มีอะไรทำครับก็มานั่งดูเงี้ยครับเวลาเขาเคลื่อนตัว ถ้าจะเราจะเลี้ยงความสวยงามไม่ได้สนใจความโตความใหญ่ครับปลาคาร์ฟตรงไหนก็พอได้นะครับเพราะมันจะมีสีสันของมันอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราหวังว่าวันหนึ่งเลี้ยงเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเหลือตัวที่โตๆให้เราได้เห็น แล้วก็โอ้โหเป็นไซส์ที่แบบว่า ขายได้อะนะครับ หกสิบเจ็ดสิบถึงเก้าสิบเซนอย่างเงี้ยครับ มันเป็นโอ้โหความใหญ่อลังการฮะ เพราะว่าปลาคาร์ฟมันสามารถทำความยาวได้ถึงหนึ่งเมตรนะครับ ดูฮะ นี่คือสีสันของเขา นะครับที่เราอยู่ที่ระเบียงนั่งดูนะสามารถได้เห็นเนี่ยครับ แล้วก็ทำให้เราอดไม่ได้ที่จะให้อาหารเขา <laughs> นะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ ยิ่งถ้าใครมีเด็กๆนะฮะโอ้โหเนี่ยทั้งวันเลยครับ แต่ถ้าเขากินแล้วก็โตเร็วเร็วแล้วก็ทำให้เรา มีโอกาสที่จะได้ขายปลาโตๆนะครับ บอกได้เลยครับปลาโตๆในบ้านเรามีครับแต่ไม่ได้เยอะมากส่วนใหญ่มันตอนนี้มันเหลือที่มาแข่งกันส่วนใหญ่เป็นปลาเล็กครับ แต่บางทีคนที่มีบ่อนะเขาไม่ได้มาชะลอรอคนที่มีตังก็ไม่ได้มารอหรอกครับว่าโอ้โหจะเลี้ยงตั้งแต่ตัวตั้งแต่สิบเซนจะไปถึงหกสิบเจ็ดสิบเซนเพื่อจะได้ดูความสวยงามอ่ะ บางทีมันรอไม่ไหวครับ นั้นเมื่อรอไม่ไหวบางคนก็ยอมที่จะเอาเงินมาจ่ายแทน จ่ายแทนเวลานะครับจ่ายแทนเวลาที่ต้องมานั่งรอ นะครับดังนั้นถ้าเรามาทำแบบนี้มันก็เป็นตัวหนึ่งที่เราจ่ายเวลาแทนเขา นะครับจ่ายทั้งเวลาจ่ายทั้งค่าอาหารนะครับแทนเขา ดังนั้นวันหนึ่งถ้าเราจะต้องขายนะครับ เราก็มาคำนึงว่าเวลาที่เราเสียไปนะครับ แล้วก็ค่าอาหารที่เราเสียไป ค่าการจัดการที่เสียไปมันควรจะเป็นเท่าไหร่ นะครับ ดังนั้นก็เราจะเห็นว่าโอ้ทำไมปลาบางตัวนี้สวยๆเนี่ยมันสามารถขายได้ราคาที่โอ้โหเป็นหมื่นเป็นแสนได้นะฮะ มันที่ความพอใจของผู้ซื้อจริงๆนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ